ว เอาละครับโดนของทางด้านไพลินบินชมเรือยาวไปแล้วครับโดนถ่ายทอดแล้วนะครับ โดนถ่ายทอดแล้วโอ้ยไปที่จุดปล่อยแล้วเปิดดูทางด้านไพลินบินชมเรือยาวนะครับ ก็จะเห็นเรือของพรหลวงปู่พุทธากับทางด้านเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าไปแล้วครับไพลินเอาโดนบินไปแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา ไป
โอ้ละเว้ยออกมาเป็นทีเรียบร้อยครับสามสิบไปผายดูที่ว่าหนุ่มนะนครพนมแม่น้ำผอนหลวงปู่พุทธาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงหนุ่มนะนครพนมไล่บนไล่บี้เลยขยี้กับเดชสุวรรณเดชสุวรรณหนึ่งสองเก้าจากหนองตาไก่หนองตาไก่เป็นเรือเจ้าบ้านเรือเจ้าท่าเรือเจ้าถิ่นล่องน้ำฝั่งนี้ดูที่ว่าดูที่ว่าเรือเจ้าท่าเรือเจ้าถิ่นจะทำได้ไม่ได้ในเมื่อในเมื่อหนุ่มนะนครพนมโดนกดแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วจะได้ว่าได้นะครับในช่วงของเดชหนึ่งสามเก้าพร้อมแล้วน้ำเงินพยายามจะแซงแต่ทางด้านหลวงปู่พุทธาเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเบียดเริ่มบี้จะแซงหนีทางด้านเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าเอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะเริ่มเบียดเริ่มหนีแล้วบอลแสงชัย
เอาละเว้ยถ้าลักษณะนี้เหลือเจ้าภาพน่าจะตกที่นั่งลำบากแล้วในเมื่อหนุ่มนานครพนมกดไปภายภายแดงพรวดเข้าเส้นชัย
โอ้
แรงจริงๆครับ กรรมการสุดหล่อครับไม่รอช้า ตัดสินให้เรือล่องน้ำ แดงครับล่องน้ำแดง พรหลวงปู่พุทธาครับพรหลวงปู่พุทธาเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับ ไม่เป็นไรครับยังมีเที่ยวต่อไปครับเดชสุวรรณ